สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากพาคุณมาฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตของเขาคือบทเรียนเรื่องอิสรภาพที่ลึกซึ้งกว่าคำใด ๆ ชายที่ถูกจองจำเกือบครึ่งชีวิต แต่กลับไม่เกลียดผู้ที่ขังเขาไว้ ชายที่เมื่อได้อิสรภาพ เขาเลือกให้อภัย แทนที่จะแก้แค้น เขาคือ Nelson Mandela เนลสัน โรลิลาลา มันเดลา เกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 1918 ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าเมอร์เวโซ ทางตะวันออกของประเทศแอฟริกาใต้ เขาเติบโตในชนเผ่าแอกซาซึ่งมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และศรัทธาในผู้นำเผ่ามาแต่โบราณ คำว่าโรลิลาลาในภาษาของเขามีความหมายว่า ตัวก่อปัญหา และบางทีชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้นั้นอาจเป็นคำทำนายของชีวิตเขาก็ได้ เพราะตลอดทั้งชีวิต เขาคือคนที่กล้าทำสิ่งที่ไม่อาจนิ่งเฉยได้ พ่อของมันเดลาเป็นหัวหน้าเผ่า แต่เมื่อเขาอายุได้เพียง 9 ขวบ พ่อก็ถูกปลดจากตำแหน่งและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เขาถูกส่งไปอาศัยอยู่กับหัวหน้าเผ่าผู้มีอิทธิพล ซึ่งเลี้ยงดูเขาเหมือนลูกชาย และนั่นทำให้มันเดลาได้เรียนรู้เรื่องความรับผิดชอบและภาวะผู้นำตั้งแต่ยังเด็ก เขาเคยเล่าว่า ผมเห็นหัวหน้าเผ่าของผมนั่งฟังคนอื่นพูดก่อนเสมอ แล้วค่อยพูดเป็นคนสุดท้าย นั่นคือสิ่งแรกที่ผมเรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นผู้นำ เขาเข้าเรียนในโรงเรียนประจำที่สอนโดยมิชชันนารีอังกฤษ และนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้รับชื่อภาษาอังกฤษว่าเนลสันจากครูของเขาเอง เพราะครูไม่สามารถออกเสียงชื่อแอฟริกันของเขาได้ ตั้งแต่นั้นมาเขาจึงถูกเรียกว่า Nelson Mandela วัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน เขาอยากเป็นนักกฎหมาย อยากช่วยเหลือคนในเผ่าของตัวเอง และอยากเห็นคนผิวดำมีสิทธิ์เท่ากับคนผิวขาว ในยุคนั้นแอฟริกาใต้ยังอยู่ภายใต้ระบบอพาร์ไทด์ระบบการแบ่งแยกสีผิวที่เข้มงวดที่สุดระบบหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก คนผิวดำถูกห้ามเรียนโรงเรียนเดียวกับคนขาว ถูกห้ามเดินถนนบางสาย ห้ามขึ้นรถบัสบางคัน และแม้แต่ในศาลคนผิวดำยังไม่สามารถมองหน้าผู้พิพากษาผิวขาวได้ มันเดลาเข้าเรียนกฎหมายที่มหาวิทยาลัยฟอร์ตแฮร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งที่รับนักศึกษาผิวดำในเวลานั้น แต่ไม่นานเขาถูกไล่ออกเพราะเข้าร่วมการประท้วง เรียกร้องสิทธิ์ของนักศึกษา เขาหนีไปยังเมืองโจฮันเนสเบิร์ก เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่แน่นอน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เปลี่ยนโลกใบนี้ ที่โจฮันเนสเบิร์ก เขาทำงานทุกอย่างตั้งแต่ยามจนถึงเสมียน เพื่อเลี้ยงชีพ และในที่สุดเขาก็ได้เรียนจบกฎหมายจริง ๆ และเปิดสำนักงานทนายร่วมกับเพื่อนชื่อโอลิเวอร์ ทัมโบ พวกเขาก่อตั้งสำนักงานทนายผิวดำแห่งแรกในแอฟริกาใต้ เพื่อช่วยเหลือพวกคนที่ถูกกดขี่โดยไม่คิดค่าจ้าง มันเดลาเห็นความอยุติธรรมของสังคมทุกวัน เห็นแม่ที่ถูกตี เพราะนั่งในรถเมล์ผิดคัน เห็นพ่อที่ถูกจับเพียงเพราะเดินในพื้นที่ของคนขาว และสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไป ปี 1944 เขาเข้าร่วมกับ African National Congress หรือ ANC องค์กรที่ต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของคนผิวดำ และในไม่ช้าเขาก็กลายเป็นหนึ่งในผู้นำที่โดดเด่นที่สุดของกระบวนการ เขาไม่เชื่อในการใช้ความรุนแรงในตอนแรก เขาเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ด้วย การต่อสู้โดยสันติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มเห็นว่ารัฐบาลไม่ตอบสนองต่อการเรียกร้องอย่างสันติเลย กลับใช้ความรุนแรงตอบแทน เขาถูกจับ ถูกคุกคาม ถูกสอดแนม และในที่สุดเขาตัดสินใจว่า บางครั้งเมื่อการพูดไม่ทำให้ใครฟัง การต่อสู้ก็อาจเป็นภาษาสุดท้ายที่เหลืออยู่ เขาก่อตั้งหน่วยต่อต้าน ชื่อว่า อุมคอนโตเวซิสเวหรือหอกแห่งชาติ เพื่อใช้ปฏิบัติการเชิงสัญลักษณ์ต่อต้านรัฐบาล ปี 1962 เขาถูกจับในข้อหายุยงให้เกิดการกบฏ และสมรู้คิดต่อต้านรัฐบาล เขาถูกพิจารณาคดีในสิ่งที่รู้จักกันในชื่อ Rivonia Trial ซึ่งเป็นคดีที่โด่งดังไปทั่วโลก ในศาลวันนั้นเขากล่าวสุนทรพจน์ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า ข้าพเจ้าต่อสู้กับการครอบงำของคนผิวขาว และข้าพเจ้าต่อสู้กับการครอบงำของคนผิวดำ ข้าพเจ้าปรารถนาให้เกิดสังคมประชาธิปไตยและเสรี ที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียม มันคืออุดมการณ์ที่ข้าพเจ้าพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อมัน และถ้าจำเป็น ข้าพเจ้าพร้อมที่จะตายเพื่อมัน เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตและถูกส่งไปยังเกาะโรเบนไอแลนด์ สถานที่ซึ่งจะกลายเป็นบ้านของเขาไปอีก 18 ปีเต็ม ท่ามกลางห้องขังเล็กๆ ไม่มีเตียง มีแต่เสื่อฟางและผ้าห่มผืนเดียว และการทำงานหนักในเหมืองหินทุกวัน เขาเคยพูดว่า แสงแดดที่สะท้อนจากหินปูนแสบตาจนทำให้ผมเกือบตาบอด แต่สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่ความเจ็บปวดทางกาย มันคือการต่อสู้กับความสิ้นหวังในใจ แต่มันเดลาไม่ยอมให้กำแพงคุกขังหัวใจของเขา เขาเริ่มเขียนจดหมาย เริ่มอ่านหนังสือ และเริ่มสอนนักโทษคนอื่นๆ ให้รู้จักสิทธิมนุษยชน เขาเปลี่ยนคุกให้เป็นห้องเรียน และเปลี่ยนความโดดเดี่ยวให้เป็นเวลาสำหรับการเติบโต เขาพูดว่า อิสรภาพเริ่มต้นที่จิตใจ ถ้าหัวใจคุณยังเกลียด คุณก็ยังไม่เป็นอิสระจริง ๆ แม้จะอยู่ในคุกนาน10 ปี แต่มันเดลากลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหงส์ทั่วโลก ภาพของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนที่ถูกกดขี่ในทุกประเทศ นักดนตรีแต่งเพลงให้เขา นักศึกษาเขียนชื่อเขาบนกำแพง และผู้คนหลายล้านเรียกร้องให้รัฐบาลแอฟริกาใต้ปล่อยตัวมันเดลา กระทั่งในปี 1990 หลังจากใช้ชีวิตในเรือนจำ 27 ปีเต็ม เขาก็ได้รับอิสรภาพ เวลาที่เขาเดินออกจากคุกด้วยรอยยิ้ม คือภาพที่ทั้งโลกไม่วันลืม แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดไม่ใช่การออกจากคุกของเขา แต่มันคือสิ่งที่เขาทำหลังจากนั้น เพราะแทนที่จะเรียกร้องให้เอาคืน หรือแก้แค้นผู้ที่ขังเขาไว้ เขากลับพูดว่า เราจะไม่สร้างอนาคตด้วยความเกลียด แต่ด้วยความเข้าใจ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ เขากลายเป็นเสียงแห่งสันติภาพในประเทศที่เต็มไปด้วยบาดแผล เขายกเลิกแนวคิดพวกเขากับพวกเรา แล้วเริ่มต้นใหม่ในนามของเรา แต่เส้นทางหลังจากออกจากคุกของเขาก็ไม่ได้ง่ายเลย โลกภายนอกเปลี่ยนไปมาก คนผิวขาวหลายคนยังคงกลัว คนผิวดำบางส่วนยังคงโกรธ ความไม่ไว้วางใจปกคลุมทุกหัวใจ แต่มันเดลาไม่เลือกที่จะพูดด้วยอารมณ์ เขาพูดด้วยความศรัทธา เขากล่าวว่า เมื่อฉันเดินออกจากประตูเรือนจำ ฉันรู้ว่าถ้าฉันยังคงเกลียดคนที่ขังฉันไว้ ฉันก็ยังติดคุกอยู่เหมือนเดิม และนั่นก็คือจุดที่เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงทั้งประเทศ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า พลังของการให้อภัย
หลังจากได้รับอิสรภาพในปี 1990 Nelson Mandela ไม่ได้กลับออกมาด้วยความโกรธหรือความต้องการแก้แค้น เขาออกมาด้วยหัวใจที่สงบ และรอยยิ้มของคนที่เข้าใจแล้วว่า ความเกลียดชังไม่เคยสร้างสิ่งใดให้ใครได้จริง ในขณะที่คนทั้งประเทศต่างรอว่าเขาจะทำอะไรต่อไป จะปลุกระดมให้ลุกขึ้นสู้หรือไม่ จะโต้กลับรัฐบาลที่เคยกดขี่หรือไม่ แมนเดลากลับพูดประโยคแรกว่า เรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันเถอะ ในฐานะคนแอฟริกาใต้คนเดียวกัน เขาเริ่มต้นการเจรจากับรัฐบาลผิวขาว ที่นำโดยเฟรเดริก วิลเลม เดอเคลิร์กโดยท่าทีที่เต็มไปด้วยเหตุผลและความเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งสองฝ่ายร่วมกันยุติระบบอาพาร์ไทด์ที่กดขี่มานานหลายสิบปี มันไม่ใช่การเจรจาที่ง่ายเลย เพราะทั้งประเทศยังเต็มไปด้วยความแค้น ความกลัว และความไม่ไว้วางใจ แต่แมนเดลายืนหยัดอยู่กลางพายุอารมณ์เหล่านั้นด้วยความนิ่ง เขาพูดกับเพื่อนร่วมขบวนการว่า เราต้องให้อภัยพวกเขามิใช่เพราะพวกเขาสมควรได้รับ แต่เพราะเราต้องการอิสรภาพจากความเกลียดในใจตัวเอง ในปี 1994 แอฟริกาใต้จัดการเลือกตั้งอย่างเสรีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ทุกคนไม่ว่าผิวสีใดสามารถออกเสียงได้ และผลการเลือกตั้งก็เป็นอย่างที่หลายคนคาดไว้ นั่นคือ Nelson Mandela ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนแรกของแอฟริกาใต้ที่มาจากการเลือกตั้งเสรี ชายที่เคยเป็นนักโทษ กลายเป็นผู้นำสูงสุดของประเทศในเวลาเพียงไม่กี่ปี สิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นกลายเป็นตำนานของโลก เขาไม่ใช้ตำแหน่งเพื่อตอบโต้ศัตรูเก่า เขาเลือกใช้ตำแหน่งเพื่อสมานแผลแทน เขาตั้งคณะกรรมการ Truth and Reconciliation คือคณะกรรมการความจริงและการปรองดอง เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่าย ทั้งเหยื่อและผู้กระทำได้พูด ได้เล่า ได้ยอมรับความจริง และได้ให้อภัยกันต่อหน้า เขากล่าวว่าการให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันทำให้อนาคตดีขึ้นได้ คำพูดนั้นกลายเป็นหัวใจของประเทศที่เคยแตกแยก และทำให้แอฟริกาใต้ค่อยๆ ฟื้นจากรอยแผลที่ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ แมนเดลาเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงประเทศไม่ได้เริ่มจากนโยบาย แต่มันเริ่มจากหัวใจของผู้คน เขาเดินทางไปทั่วประเทศ พบทั้งชาวบ้าน ชาวเหมือง ผู้นำศาสนา และคนผิวขาวที่เคยต่อต้านเขา เขาจับมือกับทุกคนโดยไม่แบ่งฝักฝ่าย เขายิ้มให้ศัตรูเก่า และกล่าวว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงคนขาวให้เป็นคนดำ หรือคนดำให้เป็นคนขาว ฉันมาที่นี่เพื่อเปลี่ยนแปลงใจของเราทุกคนให้เป็นมนุษย์ที่เข้าใจกันมากขึ้น หนึ่งในช่วงเวลาที่โลกไม่มีวันลืมคือในปี 1995 ระหว่างการแข่งขันรักบี้ชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นกีฬาที่คนผิวขาวในแอฟริกาใต้รักมาก ขณะนั้นทีมชาติแอฟริกาใต้มีสัญลักษณ์ที่เคยถูกมองว่าเป็นของคนขาว แต่แมนเดลากลับสวมเสื้อของทีมนั้นในวันชิงชนะเลิศ และเดินลงไปจับมือกับนักกีฬาพร้อมตะโกนเชียร์พวกเขา เสียงเชียร์แมนเดลาแมนเดลาดังไปทั่วสนาม คนทั้งประเทศร้องไห้เพราะในวันนั้น พวกเขาไม่เห็นสีผิวอีกต่อไป พวกเขาเห็นความเป็นหนึ่งเดียว แมนเดลาไม่เคยพูดถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเอง เขามักพูดว่าผมไม่ใช่นักบุญ ผมเป็นเพียงคนธรรมดาที่พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้อง เขายอมรับว่าเคยโกรธ เคยเจ็บ เคยเกลียด แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นอยู่ในใจนานเกินไป เพราะเขาเรียนรู้ว่าความเกลียดเหมือนการดื่มยาพิษแล้วหวังให้คนอื่นตาย หลังจากดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีครบหนึ่งวาระ เขาตัดสินใจลงจากตำแหน่งในปี 1999 ทั้งที่คนทั้งประเทศอยากให้เขาอยู่ต่อ เขาพูดว่า ผมไม่ได้ต่อสู้เพื่อจะเป็นผู้นำ ผมต่อสู้เพื่อให้คนอื่นมีสิทธิ์เป็นผู้นำได้เช่นกัน การตัดสินใจครั้งนั้นยิ่งตอกย้ำว่า เขาไม่ใช่ผู้นำที่ต้องการอำนาจ แต่เป็นผู้นำที่ต้องการความยั่งยืนของประชาธิปไตย แม้หลังเกษียณ แมนเดลาก็ยังคงอุทิศชีวิตเพื่อสันติภาพและการศึกษา เขาก่อตั้งมูลนิธิแมนเดลาฟาวเดชั่นเพื่อส่งเสริมสิทธิมนุษยชน และช่วยเหลือเด็กยากจนทั่วโลก เขากล่าวว่า การศึกษาเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่เราสามารถใช้เพื่อเปลี่ยนโลกได้ ในช่วงบั้นปลายชีวิต แมนเดลามักพูดถึงเวลาและความสงบ เขาใช้เวลาปลูกต้นไม้อ่านหนังสือ และอยู่กับครอบครัว เขาไม่ต้องการอนุสาวรีย์ไม่ต้องการชื่อถนนหรืออาคารที่ตั้งตามชื่อเขา เขาเพียงบอกว่า ถ้าโลกยังมีความอยุติธรรม ให้พูดชื่อฉันได้ แต่ถ้าโลกดีขึ้นแล้ว ขอให้ลืมชื่อฉันไปเถอะ เขาเสียชีวิตในวันที่ 5 ธันวาคมปี 1933 ด้วยวัย 95 ปี แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงชื่อของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ แต่คือแนวทางของความรักและการให้อภัย ที่โลกยังคงพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ Nelson Mandela เคยพูดว่า อิสรภาพไม่ได้หมายถึงแค่การปลดโซ่ตรวนจากตัวเรา แต่อิสรภาพแท้จริงคือการมีชีวิตอยู่ ด้วยวิธีที่เคารพและยกระดับผู้อื่น ประโยคนี้คือสิ่งที่อธิบายชีวิตเขาได้อย่างสมบูรณ์ เพราะแม้จะเคยอยู่ในคุกยาวนานกว่าครึ่งชีวิต แต่หัวใจของเขาไม่เคยถูกขังเลยแม้แต่วินาทีเดียว หากเรามองย้อนกลับไปตลอดเส้นทางของแมนเดลา จะเห็นว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้นำทางการเมือง แต่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของโลก เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อชนะ แต่ต่อสู้เพื่อเปลี่ยน เขาไม่ได้ต้องการให้ใครคุกเข่าต่อหน้าเขา แต่ต้องการให้ทุกคนยืนขึ้นด้วยกัน ระหว่างทางที่ไม่มีใครเห็นของ Nelson Mandela คือเส้นทางของการต่อสู้ภายใน การต่อสู้กับความโกรธ ความเจ็บ และความกลัว จนค้นพบว่าอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การอยู่นอกกำแพง แต่คือมีหัวใจที่ให้อภัยได้ แม้จะมีเหตุผลมากมายที่ไม่ควรให้อภัย เพราะในที่สุดความรักต่างหากที่ทำให้โลกขยับได้ และ Nelson Mandela คือเครื่องพิสูจน์ว่า แม้ในโลกที่มืดที่สุด แสงของการให้อภัยก็ยังสว่างได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ